สวัสดีจ้า ที่กระเทยแก่ Beauty จ้า มากลับมา section การแต่งหน้าสักทีนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็ <laughs> เรียกร้องกันมามากมายเหลือเกิน <coughs> นะคะ ก็อ่ะวันนี้มากับผลิตภัณฑ์ใหม่จาก Benefit นะคะ อ่า เป็นรองพื้น ความจริงมีหลายตัวเลย เดี๋ยวแนะนำไปทีละตัวดีกว่า นะคะ แต่วันนี้เราจะใช้ของเขาพยายามใช้ของ Benefit ให้มันแทบจะทุกตัวเลยนะ เริ่มจาก Primer ก่อนนะคะ สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีตลอดเวลา นะคะ Professional นะคะ เป็น Pore Primer เนื่องจากวันนี้เดี๋ยวรองพื้นเราจะเป็น pore ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็เลยต้องการหน้าที่เรียบเนียน นะคะ อ่ะ เรียบร้อยนะคะ ตามมาด้วยรองพื้นนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของเขานะคะ เป็นกลุ่มในกลุ่ม Professional เหมือนกันนะคะ ก็คือ The Professional Foundation นะคะ วันนี้ใช้สี เบอร์ สิบหก ดับเบิลยู นะคะ เป็น Smoothing and Blurring Foundation นะคะ ให้มันทำให้หน้าเรียบเนียนแล้วก็เบลอรูขุมขน นะคะ เหมาะมากสำหรับคนที่เป็นผิวมัน นะคะ ที่มีรูขุมขนกว้าง นะคะ คือผิวแล้วก็ความจริงผิวมันก็ความจริงมันใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะ แต่ ด้วยความที่ตัวเขาอะค่ะ มันทำหน้าที่ในการเบลอรูขุมขนเนาะ นะคะ อ่ะ ขอเพิ่มอีกหน่อยได้ไหม <laughs> การ การใช้สองมันเป็นการเปล่าประโยชน์สำหรับฉันมาก เธอดูความเนียนซะก่อน เธอ ดีงามมาก ไม่หนาเลยนะ เธอโอเคมากเลย เนื้อมันไอ้นี่มากเลย หลายคนกลัวว่าแบบเวลามันเป็น blurring แล้วมันจะหนาไม่หนาเลย บางและเกลี่ยง่ายด้วย เนี่ย เนี่ยปิดได้ทันทีเลยนี่ไง ถึงแม้มันจะเป็น medium buildable นะ การปกปิด cover เป็น medium buildable เนี่ย แต่มันนี่มากเลย ดีมาก medium to full นะคะ ดีเลยแหละ เรื่องแบบปกปิดรูขุมขนนี้ต้องยกให้เขาจริงๆนะ เนี่ย เนียนเลย เธอ ตามติดมาด้วยอีกหนึ่งตัวนะคะของเขาก็คือ The Professional Power Powder นะคะ เป็น Setting Powder นะคะแต่วันนี้เอามาแบบดัดแปลงนิดหน่อย ปกติก็เป็นคนไม่ค่อยใช้ Compact เท่าไหร่นะ ที่มันผสมรองพื้น ชอบใช้แบบนี้มากกว่า ก็เลยใช้ทั้งอันเนี้ย หลังรองพื้นด้วยแล้วก็ใช้เป็นระหว่างวันด้วยนะคะโอ้ยชอบจังเลยอ่ะมันเนียนดิฉันชอบความเนียนของเขามากเลยต่อมานะคะในกลุ่มแก้มนะจ๊ะ เริ่มจากตัวแรกเลยเป็นไฮไลท์นะคะ วันนี้ใช้ดูลาล่านะคะ สีรายานะคะ คือมันจะมีดูลาล่ากับโกลาล่านะคะ <coughs> ออกเนื้อครีมหน่อยนะคะ อันนี้มันจะเป็นเนื้อครีมนิดนึง <coughs> โทษค่ะ นะคะ สีมันจะออกเป็นกึ่งทองทองนิดนึงนะคะ เดี๋ยวคนบอกพี่เอสลงแป้งไปแล้วนี่ค่ะเอ๊ะ เดี๋ยวฉันจะทำให้เธอดูว่าถึงแม้จะใช้ลิควิด ก็ไม่เป็นก้อนจ้ะ เกลี่ยให้มันดีเธอ มันจะไม่เป็นก้อน อืม เห็นไหม ผลิตภัณฑ์เขาถึงแม้จะใช้หลังลงแป้งเมื่อลงแล้ว ก็ไม่ได้เป็นก้อนแต่อย่างใดเห็นไหม ยังเนียนอยู่เลย อืม นะคะ <coughs> ถัดมาเป็นตัวแก้มนะคะ วันนี้ใช้สีซันนี่ ซึ่งปกติฉันไม่ค่อยใช้สีเท่าไหร่ เป็นสีคอรัล นะคะ ปกติเราไม่ค่อยใช้สีนี้เท่าไหร่อ่ะ เราเป็นคนไม่ชอบใช้สีคอรัลเท่าไหร่ เราว่าผิวเรามันไปกับคอรัลยากนิดนึง แต่วันนี้จะลองดูนะคะ เอ๊ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ปิดด้วย contour กับ Hoola Wave นะคะ หลายคนที่เคยใช้มาแล้วกับ Hoola งงตรงไหนนะคะ Hoola ซึ่งตอนนี้ Hoola มันออกมาหลายตัวด้วยนะ มีเป็น original แล้วก็มีเป็นสีนะ ไล่เป็นเฉดไปนะคะ ส่วน Hoola Wave นะคะ เนื้อมันจะค่อนข้างเป็นครีม นะคะ แล้วก็มาออกมาหลาย อ่า เฉดเหมือนกัน วันนี้เราใช้เป็นเฉด medium นะคะ ค่อนข้างเข้มนิดนึงนะคะ คืออยากจะดู soft เหมือนกันนะ อยากดูน่ารักน่ารัก แต่รู้สึกว่ายังไงมันก็ไม่เข้ากับเรา <laughs> นะคะ แอบแตะเบาๆนิดนึง ขอเพิ่มอันนี้นิดนึงนะ รู้สึกว่ามันยังไปได้อีก อืม อ่ะ มาถึงในส่วนของคิ้วบ้างนะคะ ค่ะ วันนี้ใช้เป็น Gimme Brow นะคะ เอ่อ เบอร์สี่ นะคะ ออกเป็น neutral เป็น lip brow เล็กๆ นะคะ วันนี้เราไม่ต้องการให้คิ้วมันดูเป็นทรงมากนะคะ ดูเป็นธรรมชาติเหมือนเดิม แค่ต้องการเพิ่มให้มันดูหนา นิดหน่อย นะคะ นะคะ จากนั้น อายไลเนอร์นะคะ วันนี้ใช้เป็น เอ่อ liner นะคะ Roller Liner นะคะ เป็น liquid นะ Roller Lash Liner มันเขาจะมี Roller Lash ที่มันเป็นตัว อ่า เหมือนมาสคาร่า อันนี้เป็น Roller Line นะคะ ไม่ได้ เอาจริงปะ ไม่ได้แตะอายไลเนอร์มานานมากแล้ว แล้วก็แบบเหมือนไม่คุ้นมือเท่าไหร่ ขอโทษนะ ถ้าวันนี้อาจจะต้องแบบมีลบบ้าง คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแบบเทรนด์การกรีดอายไลเนอร์อ่ะ มันค่อนข้างหายไปนะคะ มัน มันเหมือนแบบ คนชอบให้ดูเป็นธรรมชาติมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่วันนี้ขอนิดนึง ก็โอเคนะคะ <laughs> ต่อมาเป็น มาสคาร่านะคะ วันนี้ใช้เป็น Benefit Bounce นะคะ แน่นอนเน้นความกระเด้งนะคะ เน้นการวอลลุ่ม เต็มมากนะ <laughs> สุดท้ายนะคะ ปิดด้วยลิป ซึ่งวันนี้เราจะใช้เป็น tint นะคะ กับ เพลติน นะคะ ไม่ค่อยใช้สีนี้เท่าไหร่เลยนานๆใช้ อืม นะคะ ประมาณนี้ อืม มาดูกันได้กับตัวใหม่ๆนะคะ ทั้งตัวที่เป็น Hoola นะคะ รุ่นเก่ามีรุ่น Line Original แล้วก็เพิ่มมาในแบบแบบทั้ง medium medium deep ตัว deep นะคะ Hoola Wave นะคะ
For foundation, this madam, you can use this.
นะคะ highlighter นะคะ ทั้ง Dulala แล้วก็ Glowlala นะคะ
Maybe natural to dry a little bit.
ก็รองพื้นสุดอลังการนะคะคุณผู้ชม นะคะ ลองดูกันได้นะคะ กับ Benefit นะคะ New Collection ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ที่วันนี้แนะนำไปนะจ๊ะ มาลอง test ลองเล่นกันดูได้นะคะ ที่ Sephora นะจ๊ะ วันนี้ลาไปกันแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย